สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านโอ้ยตากผ้าติงยังยายอยู่ พี่น้องเอ้ย สบายดี FC ทุกท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพ่อๆก็ส่อง น้อง แทนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็อาหาร เช้าวันนี้พี่น้องว่ามีหยังพี่น้อง สิอ่อมไก่พี่น้องสิแกงไก่ แกงไก่ป่าเด้ แกงไก่ป่าพี่น้องบ่แม่นไก่บ้าน ตับมันมีอยู่เฮ้ยอ๋อตับมันก็มีตัวนี้ แล้วเฮาก็สิใส่ผักชีลาวพี่น้องแล้วก็ใส่อันนี้ ใส่ผักชีใส่มะเขือผักอีตู่แล้วก็หมากเล่นพี่น้องเอ้ย สิอ่อมไก่พี่น้อง เฮ้ยน้ำเฮ้ยน้ำปิดน้ำ ข้าวคั่วเฮาพี่น้อง อยากอันนั้นแหน่จักหน่อยพี่น้องข้าวเพิ่นซื้อมาไว้ให้เลยสองถังพี่น้องเอ้ย ว้าวเอาไก่ลงหม้อแล้ว ไก่ป่าพี่น้องเอ้ย ไก่ป่าอาหารป่าพี่น้อง มันพี่น้องเอ้ยเอาลงหม้อเลย นานพี่น้องอย่างมันเลย อันนี้ก็ข้าวเบื่อพี่น้องเฮาสิตำก่อนพี่น้องเอ้ย น้อง แทนเพิ่นมีหมู่เล่นพี่น้องเอ้ย
ใช่ แยกร่างกับโทนี่
พากันนั่งเล่น 5 ขวบส่ำกันเด้พี่น้อง เพื่อนๆน้อง แทนเกิดก่อนมั้ง น้อง แทนอาจจะเกิดก่อนเดือนหนึ่ง
มันเอาไม่ได้มัน
แต่น้อง แทนน่ะเตี้ยกว่าเขาอีกน้อยกว่าเขา
กินกระเบลกินกระเบล
แกงไก่ป่าพี่น้องเอ้ยได้ไก่ป่า ได้ไก่ป่ามาพี่น้อง อาหารเช้าวันนี้ก็แกงไก่ป่า อ่อมพี่น้องสิอ่อมพ่อน้อง แทนเพิ่นว่าอ่อมกินเด้อเพิ่นว่า เฮาก็เลยสิอ่อมสู่พ่อน้อง แทนกินพี่น้อง อ้ายอาหารเช้าเฮามันโอ้ ข้าวเบื่อลงไปพี่น้องเอ้ย อ่อมไก่พี่น้อง ใส่ข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ใส่ส้มมะขามจักหน่อย
เกลเกล
เนาะ อย่างแซ่บเลยเลยไปตักขึ้นมาพี่น้อง ป๊าดแกงไก่ อย่างแซ่บเลยแหละผงนัวลงไปพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย เพื่อ น้ำลายโผดก็จะบ่หลายดอกเพื่อนอันตอนเพื่อพัก พักนักกระซ้ำหนึ่งใส่ปลาร้าลงไปพี่น้อง
เลิกไปเด้อ
ไก่ก็มัน
No.
อันนี้ทงเกลือเด้พี่น้องเฮาบ่ทันได้ใส่กระปุก ใส่เกลือลงไป ใส่หลายเค็มหลายเนาะพี่น้อง ใส่หลายเค็มหลายได้บ่แม่นใส่หลายแซ่บหลาย ต้มอีกก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้อง จะสิเอาผักลงไป
จักรยานแล้วเด้อ
อย่างแซ่บไก่ป่า
โชคดีนะบ๊ายบาย
อาหารป่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้กินอาหารป่ามื้อนี้ ตู้เย็นก็ติดครัวเลย ก็สบายอีกอย่างเนาะ ได้นั่งเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย ได้นั่งเฮ็ดกับข้าวคือขายคือบ้านเฮาเลยนะพี่น้อง โอ้ขอซิมมันก่อน หมอพูดแล้วก็จุดเอาไก่ลงเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเทมะเขือลงพี่น้องเทมะเขือกับมะเล่นลงก่อน ผักเอาไว้ลงน้ำลัง อย่ามักเล่นอย่ามะเขือมันบ่เปื่อยพี่น้อง น่ารับประทานมากค่ะพี่น้องขนาดผักบ่ทันได้ลงเลยพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องพูน แกงไก่ป่า อาหารเช้าวันนี้ พี่น้อง เที่ยงลูกชาย ติดรถไฟพี่น้องยามมื้อเช้าก็เห็นรางรถไฟ ยามมื้อแลงก็เห็นรางรถไฟ อันนี้ตับ พูนพี่น้องรถไฟ เห็นบ่พี่น้อง รอบนี้อาจจะเป็นเที่ยวที่สองเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าเขาแก่หยัง อาจจะเป็นเที่ยวที่สอง ไปแล้วพี่น้องรถไฟ
ยาวมาก
น้อง แทนอะเคยขึ้นแล้ว ห้ามทุญาปาลุงหรือยัง สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับป้าลุง
เออสวัสดีครับป้าลุง ไปพาไปตัดผมมาพี่น้องเอ้ย40 บาท เสือผักลงแล้วพี่น้อง ผักกะกำหนึ่ง มีทั้งผักบัว ต้นหอมบัวเนาะพี่น้องต้นหอมแล้วก็ผักชีลาวพี่น้อง อ้อมใส่ไก่กินได้เบิดมื้อเท่าค่ำพุ่นเลยนี่ เฮ็ดเทื่อเดียวเลยแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
แก้วแก้ว
เพราะว่า เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วก็แล้วไปเลย ต้องเฮ็ดหลายเทื่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยามมื้อเช้าแล้วค่ำ
แม่
ไก่น้อยไก่ป่าตัวหนึ่ง อีหยังลูก
น้ำหิว
หิว เดี๋ยวแม่ใกล้สิแล้วแหละ นี่พี่น้อง อาหารไก่ป่า หมักผักหลายๆในนี่แหละพี่น้องแม่ น้องแทนจะใส่ผักหลายๆ เราเบิ่งเราส้มตอนกินพี่น้องว่าสิแซ่บสินัวส่ำใด
แค่วะ แหละ แหละอะไรวะ
เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ต้มเครื่องในแล้วก็แกงไก่พี่น้อง มามามาพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ น้อง แทนมีเสียง มีหมู่เล่น
ผม
สบายดีอีกรอบพี่น้อง มีแต่ขนมเด็กๆ ทำเสียงดังเลยลูก มามาแม่ป้อนได้ไหม
มากิน
นั่นเด้ เบิดเท่านั้นพี่น้อง น้องแทน
อีกแล้ว
อีหยัง
เราจะเอา ไม่อยากกินอะ ไม่อยากกิน
กินหยัง กินตับมันบ่
กินตับ ต้องแท้ เรียบร้อย โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว ห้ามกดตรงนี้เหรอ บอกแล้วอย่าห้ามกด เอาใหม่ อุ้ย มันกัดอะ อ๋อ เดี๋ยวเอาเหลือไอ้เนี่ย ฮะ เดี๋ยวเลือกให้ เดี๋ยวเอาอันนี้ เอาเกลือเหรอ ใช่ เดี๋ยวมันจะกัดไหมล่ะ นอนหลับ
เล่นไปนำ กินข้าวไปนำลูก สตาร์ทยังกินข้าวลูก สมันแซ่บพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาลืมใส่มะพริก ใส่บ่เลยมะพริก
เดี๋ยวยังไม่แพ้ สามดอก
ได้อาหารป่า แกงใส่ผักชีลาว
มาริโอ มาริโอ มาริโอ
แกงเขียดด้วยนะเฮ้ย ส่วนพ่อน้องแทน สิไปชวนพ่อน้องแทนหายังเขียดอยู่พี่น้องเอ้ย จักมื้อใด
เอามา มา ไม่กินข้าว ไม่กินข้าว อืม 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 อืม
มาอยู่นี่เพิ่นมีหมู่เล่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
เจอไหม เล่นโกโกวะ
บางมื้อก็สตาร์ทเพิ่นก็ไปโรงเรียนแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่สบาย
ไม่เจมเราบอกได้แล้ว
บ่สบายก็เลยบ่ได้ไป
เดี๋ยวเราบอกเลย อ้า เล่นนะ นี่
บ่สบาย
บอกแล้วมันเลยนะ เอาเจมเลยค่ะจิได้ นะคะไม่ได้ละ
กินข้าวเลยลูกสตาร์ทนี่ยังกินข้าวตื่นมาสตาร์ทกินข้าวเลย กินได้
มันเป็นหนูว่าน่ะ ตัวเองเลยเหรอ ว่าหนูเนี่ย ว่าหนู
เบิดยังลูก เบิดแล้วยัง ปะเบิดยัง
ยังบ่อิ่ม
เออนั่นแหละในปากน่ะเบิดแล้วบ่
หมดแล้ว เอ้ย
มาอยู่ที่แห่งดำ แห่งเขียว
เออมีหมู่เล่น ช่วงเพิ่นอยู่พุ่นเอาเพิ่นขาวพี่น้องเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นดำน้องแทน
ติดตามมันนะ อยู่ที่ไหน มาอยู่ที่ไหน ไม่รู้ มาอยู่ที่ไหน เออหมาว่ะ หมา หมา ไปจับหมาด้วย ไปจับหมาก่อนแป๊บเดียว นี่ไงม้า
งัวบ่ได้เคาะบ่แม่นไปเลาะอยู่แล้ว
คนขี่ม้า แม่ ขี่หมา ไก่ขี่ม้า
เอาลูกอะ น้องแทนกินข้าวกับตับไก่น้องแทนน่ะ บ่ว่าหยังไรพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมค่ะรับชมช่องน้องแทนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนเด้อจ้าปะลุงและได้ก็ฝาก ให้กำลังใจช่องน้องแทนในเด้อปะลุงและได้ก็ เฮาก็สิได้กินต่อแล้วไปกดน้องแทนเดี๋ยวพี่น้องกำลังใจก่อน
อันนี้ได้ปะ ไม่กดนะ